ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KMAUTOS ช่องสำหรับคนรักรถทุกสไตล์ที่นี่เราจะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลกแบบครบครัน BMW iX3 สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นกลางที่ผสมผสานความหรูหรา สมรรถนะและความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์โมเดิร์น สปอร์ตและโดดเด่นกระจังหน้าแบบปิดทึบที่บ่งบอกถึงความเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เรียวและคมชัดกว่าเดิม พร้อมกันชนที่ออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ BMW เอาไว้อย่างชัดเจนแต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวแบบอนาคตเข้าไป ภายในห้องโดยสารของ iX3 สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุระดับพรีเมียมทั้งแผงแดชบอร์ดและเบาะหนังพร้อมจอแสดงผลแบบโค้ง curved display ขนาดใหญ่ที่รวมทั้งหน้าจอมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์เข้าไว้ด้วยกัน ระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดถูกติดตั้งมาให้ใช้งานง่าย รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการสัมผัสและแม้กระทั่งท่าทาง นอกจากนี้ยังมีระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ในด้านสมรรถนะ iX3 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง ที่สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ หก วินาทีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีความจุมากขึ้น ทำให้วิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียงไม่ถึง สามสิบห้า นาที BMW ไม่ลืมที่จะใส่ใจเรื่องความปลอดภัย โดยติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อม Stop and Go ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันที่ให้มุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจมากขึ้น BMW iX3 สองพันยี่สิบห้า คือรถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูที่ไม่เพียงแต่สวยและแรง แต่ยังใส่ใจในทุกรายละเอียดทั้งการออกแบบ เทคโนโลยีและความปลอดภัย หากคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่อง iX3 คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามมาหา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง KMAUTOS เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารรถใหม่สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ